ห้านิสัยสามีของคนมีบุญ ใครมีอยู่ จงภูมิใจเอาไว้เถิด ชีวิตคู่เป็นสิ่งสวยงาม หากมีคนรักที่ดี นิสัยเป็นพื้นฐานที่สำคัญสำหรับการอยู่ด้วยกัน หากพบคนดีมากๆ ดังคำเขาว่า ได้สามีดี เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง มาเช็คกันเลยครับ นิสัยสามีคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง การจะหาผู้ชายเป็นสามีดีๆสักคน ไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆ กว่าจะได้มาเป็นของตนนั้น ต้องใช้ทั้งความสวย และต้องมีบุพเพสันนิวาสร่วมกัน จึงจะตกลงปรงใจเป็นสามีภรรยากันได้ แต่ที่ยากที่สุด ยากเสียยิ่งกว่าการมีสามี คือนิสัยของคนเป็นสามี ผู้ชายแต่ละคนต่างก็มีบุคลิกต่างกัน จะให้ผู้ชายทุกคนเป็นแบบที่คิดคงจะยาก แต่หากได้สามีที่ดี ที่มีนิสัยแบบนี้ด้วยแล้วก็ นอกจากจะเป็นผู้หญิงที่โชคดีแล้ว นิสัยเหล่านี้ยังเป็นพื้นฐานที่ทำให้ชีวิตคู่ยืนยาวอีกด้วย หนึ่ง เสมอต้นเสมอปลาย เราเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนต่างก็เข้าใจกันดี ว่าชีวิตหลังจากแต่งงาน ไม่ได้จะหวานกันตลอดไปหรอก วันหนึ่งย่อมมีจืดจางบ้าง แต่สิ่งที่อยากให้บรรดาสามีรับรู้ไว้นั้น คือความหวานในชีวิตคู่ คอยเติมให้กันอยู่ตลอด แสดงออกให้เธอรู้ไปเถิด ไม่ว่าจะเอ่ยคำรัก หรือมีของขวัญ พากันไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศ พาไปเดท หากทุกอย่างยังทำเหมือนเดิมกับวันแรกๆ ยังไงภรรยาก็หลงรักคุณซ้ำๆได้นะ สอง ไม่เจ้าชู้ รักเดียวใจเดียว เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยล่ะ ชายที่ไม่มีนิสัยเจ้าชู้ รักเดียวใจเดียว หญิงใดได้ไป ถือว่าโชคดียิ่งกว่าถูกหวยเสียอีก เพราะหากสามีมีนิสัยเจ้าชู้ ไม่ว่าจะรักกันมากเพียงใด รับรองว่าอยู่กันไม่ยาว ต่อให้ผู้หญิงจะให้อภัย ก็ไม่มีวันเหมือนเดิมหรอก สาม มีความรับผิดชอบ สามีที่มีความรับผิดชอบ คอยช่วยเหลือคนรัก และครอบครัวอย่างไม่นิ่งดูดายนั้น ไม่มีทางที่ผู้หญิงอย่างเรา จะไม่รักเขามากขึ้นหรอก อย่าลืมว่าในอนาคตข้างหน้า ชีวิตคู่ ไม่ได้มีแค่เรื่องของเราสองคนนะ แต่จะเป็นเรื่องของลูกๆ ของครอบครัว และหลายเรื่อง การที่สามีไม่ปล่อยธุระให้เป็นหน้าที่ของใครฝ่ายเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก หรือเรื่องใหญ่ นับว่าเป็นการรักษาความรู้สึกระหว่างกันได้ดีมาก สี่ มีอารมณ์ขัน วิธีบริหารความรักแบบง่ายๆ ที่เป็นพื้นฐานที่ดีที่สุดในครอบครัว คือการมีอารมณ์ขัน การหยอกล้อ เล่นกันระหว่างคู่แต่งงาน ไม่เพียงจะทำให้ความสัมพันธ์รักกันยืนยาว แต่ยังทำให้คู่รักหลังแต่งงาน มีสุขภาพจิตดี ถ้าคุณสามีสามารถทำให้ภรรยา ยิ้มและหัวเราะ เป็นกำลังใจให้กันเสมอๆ ไม่ว่าจะเจอปัญหาใดๆก็ตาม คุณก็จะไม่ซีเรียสกับมันเกินไป และใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นเอง ห้า มีความอดทน ยามใดก็ตามที่เกิดปัญหาขึ้นในครอบครัว และคู่รักมีความอดทน ร่วมมือร่วมใจฟันฝ่า ต่อปัญหาและความยากลำบากไปด้วยกัน ไม่ว่าจะยากเย็นเพียงไหน มันคือบทพิสูจน์ความรักที่มีต่อกัน เมื่อผ่านจุดนี้ไปได้ คุณจะเข้าอกเข้าใจกัน เกิดเป็นความผูกพันที่แน่นแฟ้น แบบไม่อาจจะมีอะไรมาทำลาย ความรักของพวกคุณได้ ก็อย่างที่เคยได้ยินกันมา ว่าชีวิตคู่ มันไม่ได้หยุดเพียงการแต่งงาน การแต่งงานมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้น คู่แต่งงานจะเป็นคู่แท้กันจริงหรือเปล่า ต้องมองกันอีกยาว เราไม่รู้หรอกว่า ชีวิตคู่ของเราจะต้องเจอกับปัญหาเรื่องราวอะไรบ้าง สิ่งหนึ่งที่รู้ได้ และเป็นวิธีที่ช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างคู่ชีวิต ยืดยาวต่อไปนั้นก็คือ นิสัยของคนเป็นสามี นี่แหละเป็นเรื่องที่สำคัญ